สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาอยู่ในแปลงนาข้าวหอมมะลิครับนะฮะข้าวนาปีครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าปีนี้มีการดูแลข้าวนาปีข้าวหอมมะลิอย่างไรบ้างนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ยายชื่อยายละมุนแสนศรีจ้ะ อยู่บ้านละกออำเภอจักรตำบลศิละกออำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาจ้า
โคราชเนาะแม่ละมุนแม่ละมุนข้าวหอมมะลิเนาะ
จ้าโคราชจ้า จ้า
นะครับทั้งหมดกี่ไร่ของแม่
ตรงนี้แปลงนี่14ไร่ค่ะ
14 ไร่
ค่ะ
เอาตรงๆเลยไม่เป็นการเสียเวลาปีนี้เอาอะไรมาดูแล
เอาโฟทีจ้ะ
มาฉีดไปกี่ครั้ง
มาขี่ไป3 ครั้งแล้วจ้ะ
3 ครั้ง
ค่ะ
เห็นโฟทีจากไหนเนี่ย
จาก YouTube เปิดเขี่ยหาเล่นเฟซน่ะก็เลยไปปะแฟนก็เลยว่าเอามันดี เอาเลยเอามาลองกันหน้าว่ะก็เลยเอามาลองฉีด
เห็นเขาว่าใช้ดี
ยังเขาว่าดีจ้ะแต่ว่าที่แรกก็ใจหายแล้วมันซองน้อย
<laughs>
ก็จะไม่มีแบบว่าประสิทธิภาพอะไรเลยคือมันมีแบบคุณสมบัติมันดีมากกว่านั้นนี่ว่ะก็เลยอยากลองก็เลยลองดู
พอฉีดไป3 ครั้ง
จ้ะ
นะครับปุ๋ย ปกติ14 ไร่เนี่ยใช้กี่ลูก
10 กว่าลูก จ้ะ
แล้วรอบนี้
4 ถุง
อ้าว
4 กระสอบ
ทำไมใส่4 ถุงยังไง
เอาก็เห็นอันนี้มันได้ผลดีเราไม่มีปีนี้ทำนามากทำนาประมาณ50 กว่าไร่เก็บที่นี่ไม่มีกระตังซื้อปุ๋ยเลยซื้อมาใหม่แค่10 ลูก แบ่งไปใส่หน้านั้นหน้านี่พอให้มันลงตัว
อ๋อ เอามาใส่นี่แค่4ลูก
จากที่นี่ก็เลยมาเอาตัวนี้เพิ่มมันตัวนี้มาช่วย ก็เขาบอกว่าซองหนึ่งได้800
อ๋อ
ลิตร
ครับ
จ้ะก็เลยมาขีดแบบว่าก็ตามก็อ่านโพยตามนี่แหละตามนี่นะอ่าน
แล้วก็มาฉีดดู
ก็มาฉีดดู3 ที 3 ครั้ง
3 ทียังไม่ได้4 ทีด้วย <laughs> แล้ว
ยัง
นอกจากปุ๋ยเคมีลดเนี่ยพวกยาเคมีภัณฑ์ยาฆ่าแมลง่
ไม เคยฉีดยาเลยนานี่ไม่เคยฉีดยาเลยแล้วมันไม่มีแมลงแต่ว่าเห็นเขามีแมลงแปลงไหนนะเขาก็มีแมลงอยู่แต่ว่า
ทำไมของเราไม่มีเหรอ
อันนี้ชอบใจตรงที่ว่ามันไม่มีแมลงแปลงนี่หลังจากที่ใช้โฟทีแล้วนะ
อ๋อ มันไม่มีโรคมีแมลงรบกวน
ไม่มีโรคเลยไม่มีแมลงรบกวนเลย มันดีตรงนี้มากเลย
ก็คือลดยาเคมีภัณฑ์ไปด้วย
จ้ะก็ใบเขาก็ไม่มีรวงขาวนะ
โอเคอย่างนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช่จ้ะเพราะว่ามันประหยัดแล้วมันประหยัดเงินเพราะว่าเราไม่มีเงินอยู่แล้วทุนเองไม่มากอยู่แล้ว
ครับ ชีวิตเกษตรกรเนาะ
จ้ะ
โอเคนะเอาใจช่วยครับขอให้ข้าวหอมมะลิของคุณแม่ได้ผลผลิตดีขึ้นกว่าเดิมนะครับรอบที่แล้วเนี่ยที่เคยทำมา14 ไร่ประมาณได้ข้าวประมาณเท่าไหร่
เขา เนี่ย นี่เนี่ยปีนี้นะไม่ได้มากหรอกแต่ว่าปีนี้กะไปเลยว่า14ไร่นี่ประมาณ10 อุ่ม บ้านแถวบ้านเราโคราชนะเขาเรียกว่าอุ่มเนาะอุ่มนึงคูโบต้านะก็ประมาณ10 ถุงใหญ่นะ คิดไปก็คือ10 ตันแหละ
โอเค
เพราะว่า10 อุ่มนี่คือตัน
ก็ถือว่าข้าวหอมมะลิราคาสูงอยู่แล้วเนาะ10 กว่าตันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว14
จ้ะ
ไร่
จ้ะ14 ไร่แปลงนี่
เอาใจช่วยครับขอให้ได้ผลลัพธ์ดีๆผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกลาคุณแม่ละมุนไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ